เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงทีมสุนัขสุนัขกู้ภัยเคนายยูซ่ายังคงออกปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุน้ำป่าและดินโคลนถล่มที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพราะขณะนี้ยังมีผู้สูญหายที่หาไม่พบอยู่สองคนเป็นเด็กอายุห้าขวบและอายุหกขวบ ผู้อำนวยการองค์กรสุนัขกู้ภัยแห่งชาติระบุนะคะว่าหลังจากนำสุนัขกู้ภัยเข้ามาช่วยในภารกิจค้นหาสองวันที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มโดยขณะนี้พบผู้เสียชีวิตแล้วเจ็ดคนยังเหลืออีกสองคนการทำงานจึงร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแบ่งพื้นที่เป็นโซนค่ะให้สุนัขผลัดเปลี่ยนเข้าไปช่วยกันค้นหา
เรามี เคนาย เข้ามาซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหา นะฮะ เป้าหมายที่อยู่ใต้ดิน ใช่ไหมครับ ซึ่งคนเราไม่มีทางที่จะที่จะหาพบ ก็เราก็ทำในสิ่งที่ ทีมทั่วๆไปอาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเรา เราก็ประสบความสำเร็จณตอนนี้ก็กำลังขยายผลออกไป ครับก็กำลังรอดูอยู่ ก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องพายุเรื่องดินโคลนถล่มเพิ่มเติมนะฮะ
ทางมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าการทำงานค่อนข้างยากนะคะเนื่องจากมีเศษดินโคลนและต้นไม้จำนวนมากซึ่งนอกจากจะช่วยออกค้นหาผู้สูญหายแล้วก็ยังเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านในหลังที่ยังพอสามารถอาศัยได้ค่ะ
ตอนนี้ทีมฟื้นฟูของเราอยู่ในในโหมดสีเขียวของทีมกระจกเงานะคะ อยู่ในโหมดสีเขียวค่ะ ก็คือเข้าฟื้นฟูในบ้านที่สามารถเข้าล้างได้ ช่วยเคลียร์ออกได้เพราะเพราะทีมเราเอาแมคโครตัวน้อยที่สามารถวิ่งเข้าไปในบ้านได้อะค่ะหนึ่งตัวค่ะ ที่เอามาใช้ในหน้างานนี้ค่ะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นทีมครัวค่ะ ที่ทำแจกกับให้กับชาวบ้านที่ประสบภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่นี้ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดทำอาหารพร้อมกับนำสิ่งของไปให้ต่อเนื่องขณะเดียวกันกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช้เฮลิคอปเตอร์จัดส่งเต็นท์สนามสิบหลังเข้าไปเพราะว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนกว่าร้อยคนโดยจังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจจัดหาพื้นที่ปลอดภัยตามแผนการฟื้นฟูเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประสบอุทกภัยและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยต่อไปค่ะ